สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่วิทยากรของเมืองบัวแล้วค่ะ เชิญพี่แนะนำตัวเลย
ครับพี่สวัสดีครับผมพี่ชื่อประจักษ์วิเชียรสารนะครับตำแหน่งรองปลัดเทศบาลตำบลเมืองบัวมาเป็นวิทยากรให้กับน้องๆจากท่าตูมในวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงของที่อยู่ข้างหลังเราเราอยากจะรู้ว่ามันมีความเป็นมายังไงแล้วน้องเขามาได้ยังไง
ครับผม
ใช่
สิ่งที่เราเห็นอยู่ในนี้นะฮะเป็นของจริงที่กรมศิลปากรนะฮะสำนักศิลปากรพิพิธภัณฑ์ร้อยเอ็ดนะให้มาจัดแสดงซึ่งสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือพิธีกรรมฝังศพคนโบราณอายุ 3,300 ปี
อืมค่ะแล้วที่เป็นอย่างนี้อะค่ะเขาใช้ยังไงเขาเอาไปฝังกันยังไงคะ
เหมือนกับว่า มีศพอยู่ข้างใน
อืม
มีศพอยู่ข้างในนอนอยู่นะครับซึ่งก็คือใส่เข้าไปข้างล่างนะครับก็จะเจออยู่เวลากรมศิลป์เขาศึกษาก็จะมีค่อยๆค่อยๆใช้อุปกรณ์ค่อยๆศึกษาไปทีละชั้นแล้วก็จะเจอแล้วเป็นกระดูกเป็นภาชนะอุทิศอยู่ข้างในนะครับสิ่งที่เจอ
แล้วตรงนี้ใช่ไหมคะมันมีแบบว่า ใช้อะไรก่อนเหมือนประมาณว่า เริ่มจากไม่ใช่เริ่มจากตัวไหนก่อน ตัวไหนเป็นตัวแรกในการใช้ฝังศพใช่ค่ะ
ใช่ครับตัวนี้ครับสมัยก่อนจะเป็นยังไม่อยู่ในภาชนะจะเป็นแบบนอนหงายเหยียดยาว
อือฮึ
นะยังไม่อยู่ในภาชนะเลยแต่ว่าลักษณะสำคัญก็คือจะมีภาชนะอุทิศให้ทุกโครง แล้วก็พอ พระธรรมที่หนึ่งอายุ 3,300 ปีนะก็จะมีอีกแบบหนึ่งในวัฒนธรรมที่หนึ่งก็คือฝังในภาชนะแต่รูปทรงก็จะเป็นผงส้มเปลือกบางนะครับแล้วก็ข้างในก็จะมีภาชนะอุทิศเหมือนกัน อันนี้วัฒนธรรมชั้นที่สองก็จะเห็นว่าหนาขึ้นรูปทรงใหญ่ขึ้นนะครับก็เหมือนกับว่าคนเข้าไปอยู่ในข้างล่างคนนะอายุ 2,700 ถึง 2,500 มาดูวัฒนธรรมชั้นที่ 3 กับ 4 อายุ 1,700 ถึง 1,400 ปี
อืม
นะครับก็จะเห็นว่าไม่ใช่รูปทรงตั้งแล้วนะจะเป็นรูปทรงนอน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 แบบเป็นเถาเป็นโตก็มีเหมือนว่าชั้นที่
ก็จะใหญ่ขึ้นมา
1ชั้นที่2 ที่ 3ต่อกันขึ้นมา เหมือนกับแคปซูลยาก็มีแต่เอาเหมือนกับว่าเอาสองชิ้นมาประกบกัน เหมือนกับว่าเอาใบเล็กกับใบใหญ่มาประกบกันก็มีแบบนึงจะมีสามแบบในช่วงพศนี้นะครับ
โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบ้านเมืองบัวของเราค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่วิทยากรมากๆขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ตำบลพงคกค่ะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่โคกหนองนาค่ะ และนี่ก็คือวิทยากรของเรานะคะ แนะนำตัวเลยค่ะ
อ๋อสงวนศรีดาค่ะ อยู่ บ้านขี้เหล็กหมู่3ตำบลพลครกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อยากทราบว่าโครงการที่คุณแม่ทำเนี่ยนะคะ เป็นโครงการอะไรเหรอคะ
อ๋อ อันนี้เป็นโคกหนองนาเป็นครัวเรือนต้นแบบของหมู่บ้านค่ะ ก็ อยากจะทำแบบ หลักกสิกรรมธรรมชาตินะคะแล้วก็ปลูกป่า5ระดับ แล้วก็มีปลูกผสมผสานเหมือนที่เห็นนี่แหละค่ะ ก็กำลังเริ่มทำในประมาณ2 ปีนี้แหละค่ะ
แล้วโครงการที่คุณแม่ทำเนี่ยมัน มีประโยชน์ยังไงหรือว่าสะท้อนวิถีชีวิตยังไงบ้างคะ
อ๋อ มันก็ทำให้เราแบบแต่ก่อนเราเคยทำนาใช่ไหม เราก็คือทำนามันทำแค่ครั้งเดียว แล้วถ้าเรา แบ่งพื้นที่มาทำโคกหนองนา เราก็จะมีปลากิน แล้วก็มีผัก มี หลากหลายอย่างนี้แหละ พวกกล้วยพวก อาหารนี่แหละ เป็นแหล่งอาหารของเราอะเนาะ
แล้วหนูอยากจะทราบจุดเริ่มต้นของคุณแม่ค่ะว่าจุดเริ่มต้นของคุณแม่เนี่ยเริ่มมาจากอะไรคะ
อ๋อ ก็จุดเริ่มต้นเลยก็คือหนึ่งอันดับแรกก็คือกลับมาอยู่กับลูก เพราะว่าเขาสำคัญที่สุดแล้วก็จบมเขาเรียนเขาจบม.6 แล้วเนาะก็เลยแบบ ถ้าเราไม่มาอยู่บ้านช่วงนี้เราหมดแต่ทำงานหาเงิน มันก็ ไม่ มันไม่ตอบโจทย์ที่เราอยากจะเป็นคือเราทำงานที่นู่นประมาณ25 ปีแล้วเนาะ แล้วทีนี้ก็เลยกลับมาอยู่กับลูก ก็เขาขึ้นม.1พอดี ก็คอยดูแลคอยสอนเขาแหละ เพราะว่า เราก็เลยบอกว่าทำโคกหนองนา คือเราไม่มีเงินเดือนแล้ว เรากลับมาอยู่บ้านเราต้องทำอะไรก็ได้ที่พึ่งตัวเองก็เลยไปศึกษาหาความรู้ค่ะ อันนี้เป็นการเผาถ่านแบบโบราณตั้งแต่ดั้งเดิมเนาะ ตั้งแต่แบบปู่ย่าตายายเขาก็พา ทำอย่างนี้แหละ ไม้นี้ก็ได้มาจาก ป่านี่แหละ เพราะว่าเขาสมทานแบ่งให้ชาวบ้านตัดแล้วก็เพื่อมาแปรรูป เผาถ่าน ค่ะ
เราได้น้ำเกลือมาจากไหน
น้ำเกลือก็เราไปขูดดินมันมา
ฝน
ดินเกลือใช่
อ๋อไปขุดดินจากที่อื่นอ๋อ
เป็น เอามาจากลำพะพานี่แหละตามที่เขาบอกว่ามันเป็นของธรรมชาติเนาะ เกลือธรรมชาติ เกลือสินเธาว์ เกลือที่ต้มสุกแล้วน่ะ คือที่นี่อ่ะต้มทุกปี ค่ะ ต้ม มัน แต่มันเค็มอ่ะไม่ได้
ต้มเฉพาะหน้าหนาวใช่ไหมคะ
ใช่ต้องมาถ่ายช่วงหน้าหนาวว่าการพิธีต้มเกลือเขาต้มแบบไหน เพราะว่าคนมาดูเยอะอยู่ช่วงเวลาต้มเกลือค่ะ
แล้วช่วงหน้าร้อนเขาทำอะไรกันคะ
ฮะหน้าร้อนก็เผาถ่านแล้วก็ทำนี่แหละ แต่ก่อนก็ไม่มีงานทำใช่ไหม ทำนาแค่ครั้งเดียว แล้วก็เขาก็มีตั้งแต่แม่มันทำโคกหนองนาทำสวนนะเขาปลูกอะไรได้กิน เขาก็ ในบ้านนี้เขาปลูกตามหมดเลย แต่ก่อนไม่มีใครทำนะ ซื้ออย่างเดียว
จากต้นครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งต้มใหม่